บรรยากาศตอนเช้านะครับผมที่ เขื่อนวังนองนะครับผมอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ก็จะลมๆนิดนึงนะฮะ ก็ตอนเช้านี่จะมีลมทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา เดินดูรอบๆนะครับผม ก็จะมีกลุ่มมอไซค์นะครับผมกลุ่ม บิ๊กไบค์บ้างนะครับผมมา ตั้งแคมป์นะฮะ นี่ตื่นเลยครับผม อากาศตอนเช้าๆนะครับผมลมแรง <laughs> โอ้โหเต้นตัวนี้ไปแล้ว ยังเลยครับพี่ครับ <laughs> ไปแล้วครับผม <laughs> ยังเลยนะครับ ลมก็จะ มันก็จะมีลมนะครับผมในตอนเช้าแล้วก็ทำให้มีคลื่นน้ำนะครับผมคล้ายๆทะเลนะฮะเนี่ย ก็มีหลายกลุ่มนะครับผมยาวสุดมีลุงด้วยนะ ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเก็บข้าวเก็บของนะฮะ เป็นกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับกลุ่มโน้นนะครับ ด้วยนะ อากาศก็กำลังดีนะครับบางกลุ่มก็กลับแล้วนะครับเช้าเลย วิวก็ดีอยู่ครับ มีให้กางเต็นท์อยู่สองฝั่งครับคือฝั่งทางโน้นภูเขาฝั่งด้านโน้นก็ฝั่งด้านนี้นะครับผม แต่ฝั่งด้านนี้จะได้วิวกว่านะครับ คลื่นน้ำตอนเช้า ก็จะมีลม มีภูเขา slope ลง มาหากันทำให้ลมนะครับผมปลิว พัดนะฮะ พัดลงมาช่องว่างตรงนี้นะทำให้มีคลื่นน้ำแล้วก็มีลมนะ คนนั่งเยอะ ทุกๆวันศุกร์และเสาร์นะครับคนจะค่อนข้างเยอะนะครับผม เพราะเป็นวันหยุดนะครับถ้ามันเป็นวันธรรมดาก็ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่ถ้าเป็นวันศุกร์ ตอน เย็นพวกเป็นวันเสาร์อย่างเงี้ยคนจะเยอะนะครับ อากาศก็ดีมากเลยครับผม หนาวนะครับที่นี่ถ้าหนาวก็คือหนาวเลยนะครับ นี่ก็เป็นบ้านตากอากาศเยอะนะครับแถวนี้ วิวดีนะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มรถมอเตอร์ไซค์นะครับเยอะนะฮะ หรือว่ากลุ่มครอบครัวนะครับ กลางคืนก็ สนุกสนานนะฮะเฮฮานั่งพูดคุยกันนะฮะ ได้อารมณ์ในแนวเที่ยว ดินน้ำลมนะฮะ ภูเขากินลมชมวิว เต็มๆเลย ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอก บ้านภูเขาทองนะครับ ชื่อเขื่อนจะเป็นชื่ออ่างเก็บน้ำห้วยวังนองนะครับ แต่ว่าจะติด ของบ้านภูเขาทองเป็นเขตของอำเภอหนองพอกแล้วก็ ของมุกนะฮะกาฬสินธุ์มันเชื่อมกัน3จังหวัดนะตรงนี้นะ ผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอบคุณครับ